ลูกค้าเปรียบเทียบ HR-V e.HEV กับ CX สามสิบ
ตัวนี้มันเป็น e.HEV มันจะประหยัดน้ำมันมาก แต่ Mazda CX สามสิบ ยังเป็นเครื่องเบนซินเครื่อง สองพัน อยู่
อ่า
ใช่
เพราะว่าอันนี้มันได้ได้โฉมใหม่
แต่ถ้าเทียบกันจริงๆ ตัวนี้ต้องเทียบกับ Corolla Cross
อ๋อครับ
คู่แข่งกันเลย
ของโตโยต้า
ราคาใช่ของของ Toyota คือราคาใกล้เคียงกับใกล้เคียงกันคือราคาเท่ากันเลย อยู่ที่ว่าจะชอบแบรนด์ไหน
ครับ
การดีไซน์ของแบรนด์ไหน แต่ถ้าเทียบกับ CX สามสิบ อ่ะ ถ้าเกิดไม่ซีเรียสเรื่องอัตราการกินน้ำมันนะ แนะนำสามสิบ
แนะนำสามศูนย์
ช่วงล่างแม่งดีกว่า
ออปชั่น
กล้องรอบคัน
อ่า
กล้องรอบคันลำโพง Bose
อ่า
เบาะปรับไฟฟ้าอย่างดี
อย่างดีใช่
Memory Seat มีมาให้
วัสดุต่างๆดีกว่าเยอะอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่ครับพี่บุ๊ค่าคันนี้
ดีกว่าเยอะ ในในในโบชัวที่เขาเคลมให้ ยี่สิบสาม กิโลเมตร
ครับ
ต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ เอาประหยัดอะคันนี้
คันนี้
แต่ถ้าเอาสมรรถนะเอาออปชั่นจะว่าความปลอดภัยคันนี้ความปลอดภัยเขาก็ดีไง แต่คันนั้นคือเขาให้ออปชั่นมาเยอะกว่า
อ่า ครับ
ราคาถูกกว่ากัน สองแสน
ครับผม
คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท CX สามสิบ ตัว เอส พี ตัวท็อปสุด หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห่างกัน สองแสน เลยนะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่คิดเรื่องคิดจุกจิกเรื่องน้ำมันบ้างค่าใช้จ่ายบ้าง
อ่า
ซี เอ็กซ์ สามสิบ ผมว่าตอบโจทย์
ตอบโจทย์มากๆแล้วก็ไม่ไม่ติดเรื่องแบรนด์ด้วยนะ
โจทย์มาก